ครับปั๊มลมเพิ่งเข้ามาใหม่สองตัวครับ เดนโยหนึ่งแปดศูนย์ เอส บี ครับตัวเนี้ยปั๊มลมสปูนะครับ ใสๆเลยครับตัวเนี้ยครับ ขายตัดพ่อค้าตามสภาพไปนะครับมาใครเล่นปั๊มลมเดนโยนะครับ ครับ ใสๆเลยครับเนี่ย เข้าร้านมีสองตัวครับมาชอบแบบไหนมา เดนโย ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองครับ สองตัวครับตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งด้วยโอ้เยี่ยมเยี่ยมสวยครับ บี ดี เอส เก้าสิบ ครับตัวนี้ สองตัวเหมาเหมาไปเลยครับนะฮะ ตามสภาพครับเพิ่งเข้ามาครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองครับ